เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูสวนผักที่คุณสามีเขาทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมาก อากาศสดชื่น ดูสิคะแดด อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมุนหมุน <laughs> ไปนู่นเลยค่ะ เดินกันไปตรงนู้นค่ะ สวนผักอยู่ตรงนู้น นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาเมล็ดผักมาลงนะคะ ก็ผักที่เพาะไว้นะคะ อยู่ในบ้านผัก ตรงนู้นก็จะเป็นผักชี พอเอามาลงก่อน เพราะว่ามันร่วงอยู่ตรงนี้นะคะ ร่วงเมื่อปีที่แล้วเห็นไหม เนี่ยมันร่วง ก็เลยย้ายค่ะ ย้ายเข้าไปอยู่ในแปลงตรงนี้เลย โอ้โห ดูต้นนั้นสิคะ สูงใหญ่มากๆ เคยเห็นไหม นู่นค่ะ ต้นผักชียักษ์ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาแพลนเอาผักมาลงตรงนี้ว่าจะลงผักบุ้ง ผักคะน้า แตงกวา ฟักทอง โอ้ยเยอะค่ะ พริกก็มี มะเขือก็มี จะเอาลงหมดไหม เนี่ยเจ้ากำลังจะจัดสวนใหม่นะคะ จัดใหม่ จัดใหม่ตรงนู้น นี่ค่ะ ชื่อ ตรงนี้ว่าจะเอาแตงกวาลง เดี๋ยวลงผัก เรียบร้อยจะพาดูทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง อันนี้เอ้ยสตรอเบอรี่ค่ะ โอ้ยดอกดกมากๆเลย ช่วงนี้นี่ต้องรดน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ติดลูก ติดลูก ลูกจะได้ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ นู่นค่ะ มีวัชพืชก็ช่วยถอนออกนะคะ ดอกลูกแพรร่วง ต้นนี้ก็ลูกแพรนะคะ นู่นข้างบนค่ะ ลูกแพรต้นใหญ่ โอ้ดอกดกมากๆเลย นี่ก็แอปเปิลค่ะ แอปเปิล แอปเปิลก็ดอกร่วงเหลืออยู่ต้นหนึ่งที่ดอกไม่ร่วง ดอกสีขาว ชื่อ เสียงนกจิบจิบเจ็บเจ็บจุบจิบจุบจุบ อันนี้ต้นสวิชน ลูกมันจะคล้ายๆกับลูกพลัมนะคะ นี่ก็ลูกแพรอีกต้นหนึ่ง ติดลูกไหมดูสินี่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 ติดลูกค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย นี่ลูก นี่ค่ะ นี่ <laughs> ลูกเล็กๆ นี่ทิวลิปก็ร่วงแล้วนะคะ2 สัปดาห์ที่แล้วอัดวิดีโอไว้ยังสวยอยู่เลย เห็นไหมคะ ถ้าไม่บันทึกไว้ก็คงจะ ไม่ได้ให้ทุกคนได้ดูไปด้วยเลย นี่ก็ดอกกุหลาบนะคะ ที่ลงใหม่ก็นู่นค่ะ สีขาวแล้วก็สีส้ม นี่ค่ะ เหลือทิวลิปที่ขึ้นมาที่หลังเพื่อนนี่สีนี้ สวยมากเลย สวยมาก ชื่อ สวยนะคะ ตรงอื่นก็ ตรงที่ วิดีโอที่แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ดอกสีชมพู สีชมพู สีส้ม พวกนี้เหี่ยวไปแล้วค่ะ ดอกสีดำ ขึ้นมาทีหลัง เนี่ยค่ะ ยังเหลืออยู่ โอ้ย ชึบ มาดูสตรอเบอรี่ เอ้ย เชอรี่สิ ชึบ บังอีก เชอรี่ดกไหมคะ เป็นพุ่ม เป็นพวงเลยทีเดียว นี่ เห็นไหมคะ ลูกเล็กๆ ซูมซูมซูม เดี๋ยวเอาไว้จะพาทุกคนมาดูเรื่อยๆนะคะ ว่าความเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็จะพามาสอยเชอรี่กัน นี่นี่นี่ทิวลิป อีกสีหนึ่งค่ะ สีหนึ่งนี่นี่ สีขาวชมพูเห็นไหมคะ เนี่ย นี่ก็สวยค่ะ ตรงอื่นตรงนี้สีแดงสีเหลืองร่วงไปหมดแล้ว นี่ดอกนี้ก็สวยนะคะเนี่ย อุ้ย ตรงนี้เป็นดอกชบาค่ะ คุณสามีเขาปลูกสีขาวกับสีม่วงรวมอยู่ด้วยกัน ตรงนู้นอีกกำลังจะสวย ชู มาดูดอกตรงนี้สิคะ สดชื่นนะคะ อยู่ในสวน นี่เห็นไหมคะเนี่ยกำลังจะขึ้นมา เนี่ยดอกจะเป็น กลมๆ เหมือนดาวกระจายเลยค่ะ เดี๋ยวเป็นดอกก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูกัน นี่ ปีที่แล้วเนี่ยย้ายมาลงตรงนี้ใหม่นะคะ ยังเหี่ยวเหี่ยวอยู่ ปีนี้เนี่ยสวยมากเป็นพุ่มเลยดูสิคะ ร่มรื่นดีไหมคะ อยู่ในสวน ไปแล้วนะคะทุกๆคน มีความสุขมากๆนะคะ เดี๋ยว นั่งกัน เดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาชมสวนกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ